السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. الحمد لله นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับแบบฝึกอ่านภาษาอาหรับโดยใช้หนังสือของหลักสูตรกิรออาตี เราอ่านกันมาถึงหน้าที่ 26 นะครับ วันนี้มันก็จะเป็นการอ่านในรูปแบบที่เรียกว่า อัลิฟลามกอมาริยะห์นะครับ ก็คือการอ่านกล้ำที่ตัวลาม แล้วก็ที่มีอักษรติดจากตัวลามนะครับ อันนี้เขียนในรูปแบบที่อาลีฟยังไม่มาติดนะครับ วันเอาลาดี จะรูปแบบนี้นะ แต่เวลาในหนังสือจริงๆเขาจะเขียนแบบนี้ วันเอาลาดี เห็นไหมครับ ทีแรกอาลีฟไม่มาติดตัวลาม พออาลีฟมาติดตัวลามก็จะเป็นในลักษณะนี้ เรามาดูอันแรกกันเลยนะครับ ก็ตามสระนะครับ สระอยู่ข้างบนก็วัน อันนี้สระอยู่ข้างล่าง ก็จะอ่านว่าฟินอาคิรอติ ฟินอัมวาลี มินันอัมรี วันเอาลาดี ซาลิกะละอายาติน อันอิสลามุ วะละอาซาบุนอาคิรอติ บิฮิมุนอัสบาบุ ยะกูลุลอัชฮาดุ ซาอะตินอุสรอติ อันนี้เห็นไหมครับ หลังจากอลิฟลามไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาลีฟหรือฮัมซะห์เสมอไป เป็นอักษรอื่นก็ได้นะครับ ก็อ่านเหมือนกัน ซาอะตินอุส ซาอะตินอุสรอติ เห็นไหมครับ ส่วนการสะกดก็ดูแล้วนะครับ อีนก็ออ่าง สระอูก็สระอุนะครับ ซีนก็สอเสือก็เป็นอุสนะ ซาอะติลอุสรอติ ฮุวัลฟาวซุลมุบีนุ วะบินเยามินอาคิริ เห็นไหมครับ นี่เป็นตัวฟา ตัวยา ตัวไหนก็มาติดได้ทั้งหมดนะครับ มินัลกอมิลกาฟิรีนะ กอซิกินอิซาวะกับ กอซิกินอิซาวะกับ เที่ยวที่สองนะครับ ฟิลอาคิเราะติ ฟินอัมวาลี มินันอัมริ วันเอาลาดี ซาลิกะละอายาติน อันอิสลามุ วะละอาซาบุนอาคิเราะติ บิฮิมุนอัสบาบุ ยะกูลุลอัชฮาดุ ซาอะติลอุสเราะติ ฮุวัลฟาวซุลมุบีนุ วะบินยอมินอาคิริ มินัลกอมินกาฟิรีนะ กอซิกินอิซาวะกบะ อีกครั้ง ฟินอาคิเราะติ ฟินอัมวาลี มินันอัมริ วันเอาลาดี ซาลิกะละอายาติน อันอิสลามุ วะละอาซาบุนอาคิเราะติ บิฮิมุนอัสบาบุ ยะกูลุนอัชฮาดุ ซาอะติลอุสเราะติ ฮุวัลฟาวซุลมุบีนุ วะบินยอมินอาคิริ มินัลกอมินกาฟิรีนะ กอซิกินอิซาวะกบะ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ พยายามฝึกฝน อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับดูก็ดูสังเกตนะ อะลิฟลามนะครับ หลังจากมันจะมีตัวอะไรมาติดก็ได้นะครับอันนี้ก็มีอะลิฟมาติด บางตัวที่เราอ่านกันเมื่อสักครู่นี้ ก็มีตัวอะไรมาติดตัวอีนก็ได้ตัวฟาก็ได้ตัวยาก็ได้ กอฟก็ได้กาฟก็ได้ทุกตัวเลยสามารถที่จะมาติดตรงนี้หลังจากอ่านได้หมดเลยนะครับ นี่ สามารถที่จะมาติดได้นะครับ วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาลัมุบิศศอวาบอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์